เช้านี้กับเด็กๆนะครับ นี่ชาลามิง นี่ชามะลิ ชามะลิตาสองสี ชามะลิตาสองสี ชาโค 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 ครับชาโคนะครับ นี่ชาลามิงหล่อไหม นี่ชาอะไรเอ่ย นี่ชา ชาอะไรเอ่ย ชานม นี่ชาขาวตัวนี้ ตกมาจากเกาะกลางถนนแม่บ้านคอนโดเก็บมาตั้งแต่ตัวเล็กนะครับเปรียวเพรียวมากไม่ให้จับตบอย่างเดียวตบกระจายนี่ นี่ชาโค ครับแต่ละตัวก็จะเป็นแมวจรกันหมดเลยนะครับเป็นแมวจรที่พี่เก็บมาเลี้ยงนั่นคือคิมเบอรี่พี่ใหญ่ชาขาวชานมต้นตระกูลชานะครับจะมีชามะลิชาขาวชานมชาโคชาลามิงแล้วก็พี่ใหญ่ชาไทยนี่ชาโคตาติฟ้าวิเชียรมาศไกลๆนะครับ เอออ่ะกินใหญ่เลย ชาขาวกินอีกแล้ว นี่ชานม กับคิมเบอรี่พี่ใหญ่ ชาชาโคครับ นี่ชามะลิ ชามะลิ นี่อ่าหน้าเพิ่งหายนะครับเป็นแผล นี่เล่นกันเขาก็จะเล่นกัน นี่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  ชาโค เนี่ยความสุขเช้าๆนะครับก็ดูน้องแมวเล่นกันนะครับพี่อุ๊บก็มีความสุขแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการไลฟ์สดตอนเย็นนะครับขายของกันนะครับเพราะว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันแล้วนะครับตอนประมาณห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะฮะช่องพี่อุ๊บวิริยะชาแนลเช่นเดิมนะครับ ไหนว่าเร็ว นี่เขาจะเล่นกัน นี่แมวก็จะเล่นนะกินนอนเล่นไม่มีอะไรทำอ่ะ ชาละมิง ชาละมิงโอ้โหเป็นหนุ่มนี่ประมาณ สามสี่ เดือนกัน นะครับอืมอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมกินได้สิครับกินได้ครับ กินได้ครับ กินได้ครับกินได้ครับ กินด้วย <laughs> นี่ นะครับ นี่ นี่นะครับหน้าห้องพี่อุ๊บเขาก็จะเล่นกันเนี่ยอยู่แถวนี้ ชามะลิ ชามะลิทำอะไรลูก ชามะลินี่ชามะลิตาสองสีวิ่งอย่าวิ่งหนีแม่เต้ ชามะลิวิ่งหนีแม่ทำไมอ่ะ ชามะลิ ชามะลิ จะวิ่งหนีแม่ทำไมเล่าโอ้โห โอ้โอ้โห ชามะลิ ชามะลินี่น้องแมวจร ที่วัดนครปฐมนะครับจะกินหอมกินกระเทียมเหรอลูกนี่ตาสองสีชามะลิ ชามะลิ ตาสองสีนะครับแมวน้องผู้หญิง ชามะลิ <laughs> เห็นไหมเห็นตาไหมเห็นตาไหมเห็นตาไหม นี่ตาเขาจะสองสีนะครับชามะลิ ซนเปรี้ยวมากหนูจะกินหอมหนูจะกินกระเทียมเหรอคะลูก ฮะ ชามะลิอ่ะหยิบมาเร็วจะกินอะไรลูก ฮะชามะลิ ครับ เอาเอาหอมมันเปียกน้ำฝนนะฮะก็เลยเอามาตากไว้นะครับ นะ ชามะลิ ครับ ถ่ายพี่อุ้มหน่อย <laughs> เห็นหน่อยนึงนะครับนะฮะเช้าเช้ามาจะไม่แต่งตัวเลยนะครับก็สภาพเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นหล่อสวยสวยหล่อๆ